สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับ นานๆมาอยู่กับทีมงานตัวเองบ้างครับ ไม่ค่อยได้มาถ่ายเท่าไหร่ครับ ขนาดนี้วิ่งอยู่ท้ายหมู่บ้านนี่นะครับนี่ วันนี้เป็นงานทอยปากบ่อครับ อันนี้มีเรื่องหนึ่งอยากมาเล่า หรือว่าอยากจะมาถาม FC ครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงเรื่องกองหรือยังไงก็ไม่รู้ครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาแล้วกันนะ เพราะว่าไปเจอมากับตัวเมื่อวานนี้ครับ แล้วก็เพื่อนเจอแล้วตัวเองเคยเจอด้วยครับ ก่อนซื้อรถป้ายแดงนะครับ ซื้อรถป้ายแดงนะครับ หลายคนที่เข้าโชว์รูม เอาง่ายๆว่า อารมณ์คนอยากได้นะครับ อารมณ์คนอยากได้รถ วันนั้นตั้งใจ เอาความรู้สึกตัวเองเป็นเกณฑ์เลยครับ เคยไปครับ วันนั้นไปตึ๊บต้องได้จองครับ ไม่รู้หลับหูหลับตาเลย ไม่รู้ยังไงครับ ผมก็เป็นอย่างนั้นครับ บางทีเราลืมดูเงื่อนไข ลืมดูโปรโมชั่นของแถมเงื่อนไขดอกเบี้ย เอาเน้นๆก็คือดอกเบี้ยนะครับ ตายแล้วขั้นนั้น 20 นะครับเนี่ย ตายเลย 20 คานไปนะครับ ฮะ เฮ้ย เดกา มันเป็นน้ำหัว มันเป็นน้ำหัวรถ บ่ขึ้นซ้ำ มันเป็นน้ำเดกาครับ เป็นเดกา เอ้ย ย่าน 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 ควันไม่คือกันนะวะ ควันขาวกันเลย อ่ะ เข้าเรื่องต่อครับ เอาง่ายว่าจองรถกระบะ รถกระบะ รถปิกอัพ หรือรถเก๋ง รถอะไรนะครับ พยายามนะครับ อันนี้คือเรื่องเล่าครับ เรื่องที่ผมเจอมานะครับ อันนี้ก็มาพูดกันต่อครับว่ายังไงคืออะไรครับ เราพยายามอย่าเอาอารมณ์ตอนนั้นครับ เอาหลักการง่ายๆ เมื่อวานนี้เจอมาสดๆร้อนๆครับ เมื่อวานเพื่อนไปจองรถครับ รุ่นไหนเราไม่ต้องพูดถึงครับ เดี๋ยวมีมาม่า ประเด็นมาม่า ผมยิ่งจะโดนบ่อยครับมาม่า มีคนชอบว่าผมมักติมากอะไรครับ นี่คือเรื่องจริงครับ จะติจะอะไรคุณแล้วแต่คุณนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่ รู้ไว้ดีกว่าครับ มันไม่เสียหายมันไม่ตายครับ เอาง่ายว่าเราจะประหยัดหรือว่าเราจะได้รถถูกครับ เอาง่ายว่าเริ่มต้นป้ายแดงครับ คุณไปดูพยายามดูแล้วพยายามอย่าจองครับ อันนี้เพื่อนเพื่อนโดนมากับตัวแล้วครับ ขอใบจองมาก่อนครับ อันดับแรกขอใบจอง ขอดูว่าเงื่อนไขเท่านี้ ดาวเท่านี้เท่านี้ ประมาณนี้นะครับ ดาวกี่เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ คุณต้องดูด้วยนะครับ ดอกเบี้ย 0.8 นี่ คูณกันหลายๆงวดก็หลายหมื่นเหมือนกันนะครับ ดอกเบี้ยนี่ เกินกัน 0.8 0.5 หรือว่าบาทกว่านี่ เยอะเหมือนกันนะครับ สูตรที่ผมใช้นะครับ ผมจะเอาใบจองจากโชว์รูมนี้ โชว์รูมนี้จะเอารุ่นเดียวกันนี่แหละ ยี่ห้อเดียวกันเนี่ย แล้วก็เอามาอีกโชว์รูมหนึ่ง แล้วก็จะไปถามอีกเซลล์คนหนึ่งนะครับ อีกโชว์รูมหนึ่ง เอาง่ายว่าโชว์รูมเดียวกันน่ะ เซลล์ยังให้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนพี่แกเป็นเซลล์แกเคยเล่าให้ฟังครับ แกบอกว่ามันเหมือนว่า อย่างเจ้านายใหญ่ผู้จัดการใหญ่หรือว่าอะไรเงี้ยเขาให้งบมาเท่านี้อ่ะเขามีงบให้30,000ประมาณ30,000แล้วแต่คุณจะจัดให้ลูกค้าจัดโปรจัดของแถมจัดดอกเบี้ยพรบหรืออะไรประมาณเนี้ยถ้าคุณจัดได้ให้ลูกค้าน้อย ค่าคอมมิชชั่นค่าเปอร์เซ็นต์คุณก็เหลือเยอะ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเขาเล่ามานะครับ แล้วก็ใจเย็นๆนะครับสำหรับใครที่จะจองรถยางรถใหม่ป้ายแดงเชื่อว่าอารมณ์ตอนนี้คนน่าจะซื้อเยอะเหมือนกันครับไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือว่าโควิดอะไรทั้งนั้นครับผมว่ามันคือเรื่องจริงครับผมไปเจอมาแล้วครับเมื่อวานเพื่อนโทรไปหาเซลล์อีกคนหนึ่งเอาอีกโชว์รูมหนึ่งครับอ่ะดอกเบี้ยเอาแค่ดอกเบี้ยพอครับดอกเบี้ย 1.8 นะครับก็จองประมาณส่งงวดประมาณ4ปีครับ48งวดครับ48งวด48งวดดอกเบี้ยเขาคิดดอกเบี้ยที่ 1.8 ครับดอกเบี้ย 1.8 อีกเซลล์คนหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับไปอีกจังหวัดหนึ่งคิดดอกเบี้ย 0.9 ครับต่างกันไหมครับ 0.9 เยอะเหมือนกันนะครับเกือบเกือบ1 บาทเลยนะครับ จุดแปดแมนบอกคือบาทกว่าวะประมาณนั้นนะครับแล้ว เพื่อนก็เลยเอาใบจองเนี่ยตัวที่ได้ดอกเบี้ย 0.8 ไปให้เซลล์ที่ให้ 1.9 นะครับ เซลล์คนนั้นเปลี่ยนใจครับ บอกว่า งั้นผมให้โปรพิเศษนาน <laughs> ให้ 0.8 เหมือนกันครับ ให้เท่ากันน่ะ ทำไมครับเกิดอะไรขึ้นครับ อ่ะคิดดูครับทำไมให้ลูกค้าได้ตั้งแต่ทีแรกทำไมไม่ให้ มันก็ประมาณนะครับเคยสงสัยไหมครับเมื่อวานผมไปเซลล์ผมไปโชว์รูมผมไปเอารถไปเข้าศูนย์ผมเลยถามเซลล์ครับเซลล์ให้คำตอบผมไม่ได้ครับ บอกว่าทำไมไม่ให้ลูกค้าตั้งแต่ทีแรกทำไมทำอย่างนั้นเขาไม่รู้อย่างเดียวเลยครับเขาไม่รู้ ผมก็เลย ให้เซลล์คนนั้นอ่ะเขียนใบจองจากรุ่นเดียวกันนะครับ ดาว 25% เหมือนกันนะ ให้เซลล์อ่ะ เขียน ออกเงื่อนไขครับออกโปรโมชั่นออกราคาเงินดาวน์เซลล์เขางั้นหนูขอดู เงื่อนไขเซลล์ที่โชว์รูมนั้นได้ไหมผมไม่ให้ดูครับผมก็เลยให้เขาเขียนว่าเขาให้ได้เท่าไหร่ครับ เซลล์คนนี้จากรุ่นเดียวกันนะครับเขาให้ 1.88 ครับให้ดอกเบี้ย 1.88 บางทีมันก็ต้องดูเงื่อนไขด้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเพราะนั้น พยายามอย่าใจร้อนครับ อย่างผมซื้อรถเนี่ยสมัยนี้มันซื้อรถได้ทั่วประเทศครับมันไม่จำเป็นต้องแถวบ้านนะครับ แถวบ้าน ถ้าเราไม่ทันเขาเราก็ต้องจ่ายแพงครับ ใครบอกว่าซื้อศูนย์นี้ประกันศูนย์นี้มันไม่ใช่ครับ <laughs> มันโรงงานเดียวกันครับมันดูแลทั่วประเทศครับมันไม่ได้มีอะไรหรอกครับ ตอนนี้เราต้อง save เงินในกระเป๋าให้เราให้ได้มากที่สุดครับ เซลล์ขายรถเหรอครับผมว่ามันก็ น้องๆ18มงกุฎดีๆนี่แหละครับผมว่าถ้ามันหลอกได้ ถ้ามันหลอกให้เราได้จ่ายเยอะมันก็ได้เยอะครับค่าคอมค่าอะไรมันก็ได้เยอะครับมันก็คือจะประมาณเรื่องนี้ครับ ถ้าเราไม่ทันเขาเราก็เสียเปรียบครับ ก็เหมือนกันครับเหมือนกับนายหน้านั่นแหละครับทุกวันนี้เซลล์ก็เหมือนนายหน้าก็เหมือนนายหน้าขายรถแหละครับ อย่างบางคน ซื้อรถขายรถนี่ รถเกี่ยวผมก็โดนมาแล้วครับรถเกี่ยว เห็นเขาโพสต์ลงเฟซนะครับเขาโพสต์ขายอย่าง 1.5 ล้านโทรไปต่อรองราคา ต่อรองราคาได้เรียบร้อยปุ๊บ ยังไม่ได้มัดจำนะครับยังไม่ได้มัดจำกับลูกค้านะครับ เอารูปที่เจ้าของรถนะครับโพสต์ ไปก๊อปมาแล้วก็มาโพสต์ขายต่อจับเสือมือเปล่าครับมาโพสต์ขาย1.6 ล้านเนี่ย กำไรน่ะแสนกว่าบาทนะครับกำไรแสนกว่าบาทนอนๆอ่ะ แบบนั้นก็มีนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงครับ บางคนนึกไม่ถึงครับ บางคนดูรถซื้อรถก็ มันจับต้นชนปลายยังไม่ได้ครับ ส่วนเรื่องค่าคอมค่านายหน้ามันก็แล้วแต่จะตกลงนะครับ อันนี้เล่าสู่ฟังครับ แบบนั้นมันก็น่าเกลียดครับ มันเหมือนว่าไปจับกินกำไรหน้าด้านๆนะครับ เหมือนว่านายหน้าไปต่อ เอาไปต่อลงได้ 150,000 แล้ว แล้วก็ไปบอกลูกค้าประมาณเพิ่มไปอีกเป็นแสนอ่ะ บวกไปอีกประมาณแสนสองแสนอ่ะ แล้วก็ไปตกลงกับเจ้าของรถ แบบนั้นก็ มันเหมือนว่าบางทีคนอารมณ์คนมันอยากขายนะครับ ได้เท่าไหร่ก็เอาครับ แต่เหลี่ยมคนบางทีมันก็รู้นะครับ อันนี้ก็เล่าสู่ฟังครับ เล่าสู่ฟัง คือเรื่องจริงครับ พยายามใจเย็นๆนะครับ ใจเย็น ดูดอกเบี้ย ดูเงื่อนไข ดูโปรโมชั่น ดูของแถม สมัยนี้นะครับ ซื้อรถน่ะ ฟิล์มนะครับ ฟิล์มติดรถน่ะ มันมีหลายเกรดนะครับ มันเกินกันเท่าตัวก็มีนะครับ บางคนบอกว่าเหมือนผม อย่างผมนี่โดนเลย โดนเต็มๆครับ บอกให้ฟิล์มลามิน่า ให้ฟิล์ม 3M ครับ พอเราไปรับรถให้ฟิล์มมาสเตอร์มา ฟิล์มตกเกรดครับ เหมือนปีเดียวมันก็ซีดแล้วครับ อะไรประมาณเนี้ย ฟิล์มราคาถูก มันอย่างนั้นก็มีครับ ก็เล่าสู่ฟังครับ ใครจะว่าไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มันคือเรื่องจริงครับที่หลายคนต้องเจอครับ แล้วก็เงินมันมีค่าครับ ใช้สติใช้การพิจารณาเยอะๆครับ เจอกันครับ ฝากติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์นะครับ สวัสดีครับ